หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลกรอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้องพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี
ปรบมือให้กับ ชุดการแสดงจากโรงเรียนวัดบางขุนเทียนนอกนะครับเอกลักษณ์ไทยนะครับ สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงจากโรงเรียนวัดบางขุนเทียนนอกครับ ขอเชิญท่านพบกับชุดการแสดง โอ้โหบางกอกโอ้ ตบมือหน่อยครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกก็จะตำหนิว่าเรานี่สิไปนา โอ้ยป้าอ่อนโกหก ฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถรา แล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
โอ้โหบางกอกโอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองนะโอ้โหบางกอก
เกณฑ์มาจ้างมาจ้าง